สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้นะคะลูกเกดก็จะมาโชว์นะคะว่าตอนเช้าในแต่ละวันลูกเกดกินอะไรยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นหนึ่งในอาหารเช้านะคะที่ลูกเกดกินนะคะในการ เตรียมตัวในการแข่งขันนะคะ บิกินี่สักอย่างหนึ่งยังไม่เคยลอง โอเค อันดับแรกก็จะมีโอ๊ตนะคะ ก็เทๆไปเลย ไม่ต้องอะไรมาก โอเค อะไรกัน นี่นะคะคือถ้วยเมจิกนะคะ ช่วยในการ control อาหารการกินของเรานะคะ ต่อมา งาดำ หนึ่งช้อน สองช้อน ต่อมา งาขาว หนึ่ง สอง แล้วก็ almond milk นะคะ เทไปเลย อืม ถ้าเราใส่ถ้วยเล็กๆนะคะ เราก็จะรู้ปริมาณการกินของเรานะคะ แล้วก็ คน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  โอเค เดี๋ยวเรามาเวฟกันค่ะ มาเลย นะคะ สัก สองสาม นาทีนะคะ โอเค โอเค ก็ น่าจะสุกแล้วนะคะ หอม แอบร้อนแป๊บนึงนะคะ ต้องมีผ้า อุ๊ย <laughs> สวยงาม น่ากินไหมคะ <laughs> นี่นะคะ ลูกเกดก็จะเพิ่ม ลูกเกด เหลืองไปด้วยนะคะ นิดหน่อย อ่า สวยไหม น่ากินจัง หรือบางคนนะคะ อยาก กล้วยนะคะ ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็นี่จะเป็นของหวานของลูกเกดนะคะ อินทผลัม อบแห้ง มาทานกันเลยนะคะ อร่อยหนึบหนับกรอบ <laughs> ว่างๆก็ ทำตามได้นะคะ ไอเดียใหม่ๆ โอเค บ๊ายบาย